สวัสดีค่ะ วันนี้จีนคำขวัญจะมาเล่าถึงประสบการณ์การใช้กล้อง Canon EOS R5 นะคะ ไป <laughs> จีนชอบอะไรในกล้อง Canon EOS R5 คะ ก็จะเป็นเรื่องของคุณภาพไฟล์ แล้วก็เรื่องของฟีเจอร์ที่ทำได้เหมือนกล้องใหญ่เลยค่ะ แต่เขาย่อมาอยู่ในกล้องไซส์นี้ทำให้เราคล่องแล้วก็จบงานได้ในตัวเดียวค่ะ จีนใช้กล้อง Canon EOS R5 สร้างสรรค์ผลงานอะไรคะ ก็ได้คอนเซปต์ภายใต้ชื่อว่า Game Changer นะคะ จีนได้ตีความโจทย์เป็นตัวเราเองที่เป็นผู้เปลี่ยนชีวิตค่ะด้วยความที่ก่อนที่จะมาทำสายงานกำกับภาพเคลื่อนไหวเนี่ยจีนชอบเล่นดนตรีมาก่อนในตอนเด็ก แล้วก็เรียนศิลปะค่ะ จู่ๆเหมือนมีเพื่อนชวนไปเรียนแฟชั่น ก็เลยเหมือนมองว่าตัวเราเองเนี่ยเป็นผู้เปลี่ยนชีวิต แล้วการถ่ายทำนี้มี challenge อะไรบ้างคะ ก็คือเรื่องเวลาค่ะ เพราะว่ามี limit ในการถ่ายทำถ่ายนักเต้นเขาจะต้อง improvise เราต้อง take time กับนักเต้นเหมือนกัน แต่ว่าก็ไม่ได้เป็นปัญหาขนาดนั้น
จากการถ่ายทำนี้มีฟีเจอร์อะไรที่ประทับใจที่สุดบ้างคะ
Auto focus ค่ะ เพราะว่าคอนเซปต์แล้วก็ look ภาพที่คิดมาเนี่ย มีการเอาถุงน่องไปครอบที่เลนส์ทำให้มันมีความแบบนัวๆขึ้น แต่มันก็ไม่ได้ทำให้กล้องเนี่ยจับโฟกัสได้ช้าลงหรือว่านั่นเลย เพราะว่ากล้องเนี่ยฉลาดมาก อีกอย่างที่จินชอบนะคะ ก็จะเป็นเรื่องการสั่นในตัวกล้องค่ะ ซีนที่ถ่ายเนี่ยค่อนข้างต้องแบบเหวี่ยงกล้องตามนักเต้นท่าทางต่างๆเนี่ยเลยรู้สึกว่า stabilize ของเขาเนี่ยค่อนข้างทำงานได้ดี
ไปต่อเลย แล้วเรื่องคุณภาพของไฟล์ล่ะคะ
จะมี 8K ค่ะที่มาช่วยในการทำงาน ถ้าเราอยากเปลี่ยนระยะภาพ เช่นจากช็อตกว้าง LS เป็น medium shot คือเขาก็สามารถ crop เข้าไปหรือว่าเราเลือกเห็นแค่หน้าตัวละครอะไรอย่างนี้ได้เลยค่ะ โปรเจกต์เนี้ยเรียกได้ว่าจีนค่อนข้างเอากล้องตัวเนี้ยมาทำงานเหมือน production จริงเลย เพราะว่ามีการนำไฟล์ส่งให้ colorist ด้วย แล้วก็ตอนถ่ายเนี่ยใช้ C-Log ในการถ่าย แล้วด้วยความที่เราเป็นคนแบบทำ MV หรือทำหนังแฟชั่นเยอะเราจะค่อนข้างเล่นกับสีเยอะ ไฟล์ของเขาเนี่ยค่อนข้างให้คุณภาพแล้วก็คุณภาพที่ละเอียด
จีนอยากแนะนำกล้อง EOS R5 ให้กับใคร
ก็จะเหมาะตั้งแต่ beginner ถึง filmmaker อาชีพเลยค่ะสำหรับ beginner เนี่ยก็คือทำงานได้คล่องตัวค่ะ แล้วก็เขามีฟีเจอร์หลายอย่างที่มาตอบโจทย์ เช่นเรื่อง stabilize หรือว่าขนาดที่สามารถพกพาได้และถือถ่ายได้คนเดียว แล้วก็สำหรับ filmmaker มืออาชีพเนี่ยก็คือมีฟีเจอร์หลายอย่างที่เหมือนกล้องใหญ่ทำได้ แล้วก็คุณภาพที่สุดยอดเหมือนกันค่ะ คัด